สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเราก็อยู่เกม Alone in the Dark นะครับ ของ Vision PS1 The New Nightmare ไปเลยแล้วกัน ป๊าบ นะครับ
Gloucester, Massachusetts, October 30th, 2001, 2100 hours.
เนาะโรงแรมหลังหนึ่ง <laughs> พอเถอะ นะฮะ มันลำบากที่ไม่มีซับนี่เลยครับไม่เป็นไรครับ ผมจะพาทุกคนไปถึง <laughs> จุดสุดยอดทุย จุดจบของเกมนี้จะมาดูกันว่าผมจะจบแบบไหนกัน นะครับ เสียงเพลงอย่างกับแฮร์รี่พอตเตอร์เลย <laughs> กริฟฟินดอร์10 แต้ม ใช่ป่าวะ โอเคขอ skip แล้วกันนะฮะ ก็ บทสรุปที่ผมมีเป็นของเอ็ดวาร์ดคานดี้นะครับ
Alone in the dark.
ใช้กินได้นะครับทุยน้ำมัน candy ไป มันไปยังไงเอ่ย เราจะมาเรียนรู้ปุ่มกันก่อนนะครับ กด R1 นะฮะเพื่อทำการเล็งเตรียมใช้ปืนนะครับ คาดว่ากด X เพื่อยิงนะฮะ กด O เปิดไฟฉายสี่เหลี่ยมทำอะไรไม่รู้สามเหลี่ยม Inventory โอเคนะครับ อ๋อสี่เหลี่ยมคือวิ่ง โอเค นะครับแล้วพอถึงตอนนี้แอลลีนนะฮะนมผงเลยติดต่อมา
Carnby, answer me, please.
<laughs>
Aline, are you okay?
How could I be okay? What was that thing? What the heck's going on here?
อะไรเกิดขึ้นมีอะไรเกิดขึ้นที่นี่เหรอ
At the moment, I've got no idea.
กูก็ ไม่รู้ เหมือนกัน
Listen, I want out of here, right now.
Look, don't panic. I'll think of something. Where exactly are you?
ก็คุยกัน ประมาณแบบ
On the roof of some kind of manor.
เธออยู่ไหนอะไรเงี้ย
I nearly got myself killed. I'm really scared. Please do something.
ทำอะไรสักอย่างสิ
I landed in some woods about 100 yards from the manor.
ฉันอยู่ที่ป่าเธอเห็นฉัน
Can you see me?
ไหม
See you? How could I? Help me, for Christ's sake.
เห็นเธอเห รอ
Turn on your flashlight.
ทำให้ฉันเห็นสิ เปิดไฟฉาย นี่ก็โบกไฟฉายส่ง
Okay,
สัญญาณนะครับ
I can see you now.
ตอนนี้ฉันเห็นเธอแล้ว
Okay, I see you too.
โอเคฉันก็เห็นเธอเหมือนกัน
Here's what we'll do. Try and get inside the manor, then find a place to hide.
ลองเข้าไปใน ปราสาทนะสิ
I'll come looking for you.
How long will that take?
I don't know. As little time as I can.
What?
Aline, I'll come for you, and that's a promise.
Hurry.
อะไรแฮร์รี่เหรอกูไม่ใช่แฮร์รี่ ทุย ไป นะครับตามบทสรุปนะมาทางนี้ <laughs> ที่ผมมาถูกนะเอ้ย มันมีเสียง Blood Seeker Blood Seeker มาปล่อยอันติไว้แน่เลยอะ เดี๋ยว <laughs> ขนาดวิ่งเข้ามันในยังวิ่งไม่ถูกเลย มันจะไปรอดแล้ว
Oh my god.
Oh my gosh <laughs> อุ๊ย
Don't move. Don't move.
กูบอกให้มึงซื้อที่กินต้นไม้ไงถ้าตังค์ไม่พอซื้อพอร์ตมานาเลือดเนี่ย
Die. I'm gonna die.
แล้วฉันกำลังจะตายตืดตืดทุ ย
Who did this to you?
<laughs>
This island is a hellhole. Not man.
มันมาจากนรก
Filthy
เหรอ
beasts.
ผมแปลถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ
Flee! Get out of here any way you can.
How did you get here?
The boat. Last shipment. He shot everyone.
Look, just try to stay calm. You've got a gun. I'm leaving you some bullets. I'll go and find help.
มันพูดอะไร กันวะ
But you'll die like everyone
<laughs> ไม่มีซับ
else.
อ้าวล้ม ฮือ
Run.
I'll be back.
ติดต่อฉันด้วย เฮ้ย ได้กุญแจเฉยเบยกูไปแล้วบายบาย แล้วต้องเดินไปแบบพระเอกครับเดินไปมาเท่ๆนั่นน่ะ เฮ้ย ไม่ต้องเข้าไปดูผมก็พอจะรู้นะครับว่าอะไรมันเกิดขึ้นนะ ตอนนี้เจนขนหัวลุกไปหมดเลยค่ะ <laughs> ขนตัวขนหัวขนตูด <laughs> The door is locked นะดีนะที่ กูเก็บไอ้นี่มากุญแจ ถ้าไม่เก็บนี่โอ้โหซวยนะเนี่ย You unlock the door โอเค guys ไป พี่ป๋องครับตอนนี้ผมเจอ กล่องกระสุนนะฮะ เจอหมาด้วย เด็กดีเด็กดี อะไรวะน่ะ มันคิวหมาไปแล้วหนึ่งตัว first blood first blood ไปแล้ว first blood ไปแล้ว ตัวอะไรวะน่ะยุงเหรอ น่ากลัวมากครับสถานการณ์ณที่นี้นะครับ ได้ bullet นะกระสุนปืน เฮ้ยได้ยินเสียงหมา เข้าประตูนี้ก่อนดีกว่า เผื่อมันมีของอะไรเงี้ยนะครับ โอเค ไป เลิกหลอกหลอนกูด้วยเสียงเพลงทีเถอะ อะไรวะ เฮ้ย ชิบหายแล้วโซ่หลุด อย่าทำกู เด็กดีเด็กดี ได้กระสุนปืนอีก นะครับเอาไว้ใช้ในยามจำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นกูก็ใช้ <laughs> เฮ้ย กองโอ้โห First Aid Kit โอเคไป ได้เวลาไปแล้วเย้ อารมณ์เหมือน Resident Evil ครับ ภาคแรกนะ บน PS1 จุดเกิดเหตุ โหนั่นเจ้าหนูยอดยักษ์สืบ ยักษ์สืบ <laughs> ลิ้นพันกัน อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่อยากทำร้ายหมาสอง ไม่อยากทำร้ายหมาอย่าเข้ามา อย่า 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 กูไม่อยากทำร้ายหมานะ เออดี ผมว่าผมควรจะกลับไปทางนู้นนะครับ ถ้าเดินไปใกล้ๆมันจะกัดไหมเนี่ย ไม่กัดเว้ย พอดีเลย ฉันขอตั้งชื่อแกว่า แอนดี้แอนดี้แอนดี้ไป แอนดี้ไปโอเค เราจะเดินไปด้วยกันช้าๆแอนดี้ไป แหมไม่ยิงไม่เชื่อง ไป ได้เวลาไปแล้วแอนดี้ มา เฮ้ย เฮ้ย ดุเหรอ มาเป็นแอนดี้อีกตัวหนึ่งพวกกูเยอะนะ อ้าว สิ้นใจตาย บ๊ายบาย เสียใจ มัน reload ยังไงวะ อ๋อ อย่างนี้เอง reload เฮ้ยยังไงมันก็ต้องตาย เฮ้ย อืม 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 เฮ้ย 3 นัดปิดชีพ ไม่รู้ซะแล้วข้ามือปืนเก่า ไป เจอประตูแล้ว เจอประตูเอ้ยไม่ใช่ประตู <laughs> บันได ป๊าบ อ้าว ประตูล็อก มองขึ้นไปในปราสาท ไม่เจออะไรเลย ไป ลงดีกว่า
Carnby? Carnby, come in.
เฮ้ย อะไรเนี่ย
What's going on?
นี่ก็มิน เกิดอะไรขึ้น
Things, terrifying things. Shadows. Living shadows.
พูดว่ามันแบบมี
Aline?
สิ่งเลวร้ายเกิด
It's awful.
ขึ้นนะฮะ
Come and get me. I'm begging you. Come quick.
Aline!
อลีนนมผงเดี๋ยวสิ
Aline! Shit.
<laughs> เข้ากันเข้ากัน ไม่ใช่ว่ามันยิงตัวตายไปแล้วนะ เข้ากันเข้ากันนะฮะลูกกวาดกับนมผง เอ้ยทำไมเป็นมุมมองจากเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย นั่นไง มึงแดกแอนดี้ มึงแดกแอนดี้ใช่ไหม โอ้โห เฮ้ย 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 อือหือ โอ้โห use โอเค เอาไป เฮ้ย อย่าเข้ามา ถ้ามันจะตายยากขนาดนี้นะ เดี๋ยวเซฟก่อนดีกว่า use โอเค ป๊าบ save data นะครับ save complete นะ กันไว้ก่อนไง นะ ใช้ save ไปแล้วเผื่อต้องมาตายแถวนี้นะครับ เสียงกรี๊ดว่ะ โอเคครับ เฮ้ย เจออะไรอ่ะ You want to active yes น้ำลดแล้ว จริงๆผมควรจะมาเซฟตรงนี้นะเนี่ย แต่ ช่างเหอะ นะครับ ไปดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห โผล่มามึงโผล่อย่างนี้เลยเหรอ เฟสเฟ่ ถอยไป ถอยไป get out กระสุนจะหมดแล้วเนี่ย โอเคครับ ได้เวลาผจญโชคแล้วฮะ ไป ลูกอม วัชราวลี ทุย โอ้โห โอ้โห น้ำเยอะ น้ำเยอะ ผมว่ามันต้องเจออะไรนะฮะ ครับตอนนี้ก็ เข้าปราสาทได้ยังวะเนี่ย ประตูก็มี ไป ขอที่ save หน่อย <laughs> ฉันเองอยาก save แล้ว <laughs> โอ้โห มันช่างเดินอึดอัดยืดยาด จริงจริง อะไร โอเคครับเจอทางไปแล้วเฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ โอ้โห กระแทกกูทีอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย ไหนเฮ้ยข้างหลังข้างหลัง ทางไหนอีก ข้างหลังข้างหลังมึงเป็นลิกกี้อะฮะ เฮ้ย ข้างหลังอีกแล้ว ไหนไหน ทางไหน เฮ้ยข้างหลังเอ้ย เฮ้ย ไม่ได้นะครับ ต้องรีโหลด กินแอปเปิลเป็นสิ่งที่ดี กัดอีกสักคำ มันตายยังวะ ข้างหลัง เมื่อไหร่จะตาย เดี๋ยว อะไรยังวะ โอเค นะครับ กัดแอปเปิ้ลหนึ่งคำเพื่อความเป็นสิริมงคล เดี๋ยวนะ เอ๊ะ มันขยับไม่ได้ เดี๋ยว อ๋อลืมกดเข้าโปรแกรม เฮ้ย เฮ้ย ทำไมขยับไม่ได้วะ ขยับได้ละ <laughs> โอ้โห ไป เฮ้ย เจอบันไดแล้ว ก่อนขึ้น สักคำเพื่อความเป็นสิริมงคล Yes นะอ๋อ สตรีมเด้ง เฮ้ย น้ำมัน ปีนขึ้นพื้นที่ต่างระดับยังไงอะ เฮ้ย โอ้โห นี่ได้แล้ว เก็บ โอ้โห take saving สุดยอดเลยครับ นะณจุดนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยว พอแค่นี้ได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยืดเยื้อเกินไปนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ save ทับไปเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ